เมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา พลตรี กิตติพงษ์ เนื่องชมภู ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 มอบหมายให้ พันเอก ยุทธนา มหาวัน รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 นำกำลังพลจิตอาสา 904 จิตอาสาพระราชทาน จากกองพันมณฑลทหารบกที่ 23 ชุดแพทย์เคลื่อนที่ จากโรงพยาบาลค่ายศรีพัชรินทร์ และหมวดดุริยางค์มณฑลทหารบกที่ 23 จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษาคนตาบอดขอนแก่น พร้อมจัดชุดแพทย์เคลื่อนที่ ตรวจสุขภาพให้กับนักเรียนและผู้เข้ารับการฝึกอาชีพที่มีความบกพร่องทางการมองเห็นจำนวน 71 คน นอกจากนี้ยังร่วมกับชมรมหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพภาคที่ 2 พสบ.ทภ.2 รุ่นที่ 5 จัดเลี้ยงอาหารกลางวันและอาหารพิเศษให้กับน้องๆผู้มีความบกพร่องทางการมองเห็น เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครบ 6 รอบ 72 พรรษา และจัดแสดงดนตรีเทิดพระเกียรติ ขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ และบทเพลงสร้างความสุขจากศรีพัชรินทร์แบนด์ ร่วมกับวงดนตรีวิทยาลัยอาชีวศึกษาคนตาบอดขอนแก่น ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ 23 รายงาน